สวัสดีครับ วันนี้เรามาอัดคลิปในตอนพิเศษพิเศษจริงๆนะ เนื่องจากปีนี้ตลอดช่วงเข้าพรรษาเนี่ยผมตั้งใจว่าจะงดเหล้าเข้าพรรษาให้ได้จริงๆก็งดมาทุกปีครับแต่ไม่เคยประสบความสำเร็จเลย วันนี้เป็นวันที่ครบ1สัปดาห์พอดี ก็มาอัดเป็นคลิป ที่1เราจะมีทั้งหมด12 คลิปที่ผ่านมาเจออะไรบ้างนะครับ ก็รู้สึกปวดหัวนะครับ แล้วก็ตอนเย็นๆเนี่ยอยากกินเหล้านิดๆนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือนอนไม่ค่อยหลับฮะนอนไม่ค่อยหลับมีอาการปวดหัว แล้วก็นะครับ งดเหล้าเข้าพรรษาปีนี้3เดือน ผมก็คาดว่าจะลดน้ำหนักไปด้วยพร้อมๆกันนะครับ มีการควบคุมอาหาร แล้วก็ออกกำลังกายนะซึ่งการกินเหล้าเนี่ยทุกวันผมกิน ก็คงมีพลังงานสักประมาณ 800 ถึง 1,000 กิโลแคลอรี่ต่อวันในการกินเหล้า เพราะฉะนั้นถ้าผมงดเหล้างดแอลกอฮอล์ได้ ผมก็คิดว่าน่าจะลดน้ำหนักได้เดือนหนึ่งสัก 2 กิโลขึ้นไป เพราะฉะนั้น 3 เดือนผมคิดว่าจะลดได้ 6 กิโลกรัมนะซึ่งจากช่วงโควิดที่ผ่านมาน้ำหนักผมขึ้นจาก 72 มาอยู่ที่ 76 77 ตอนนี้นะก็คาดว่าครบ 3 เดือนนี้น้ำหนักน่าจะกลับไปอยู่ที่ 71 72 ได้เหมือนเดิมนะครับทีนี้ปัญหาหลักของการไม่ได้ทานเหล้าในช่วงแรกมันเหมือนหักดิบมันร่างกายรับไม่ไหวนะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผมนอน ไม่ค่อยหลับ 3 วันแรกนี่นอนพลิกไปพลิกมาตัวนี่ร้อนไปหมดนะนอนไม่หลับเลยนะก็หลับสัก15นาที20นาทีครึ่งชั่วโมงก็ตื่นอีกแล้วตื่นก็พลิกไปพลิกมากว่าจะหลับได้นะครับผมเพิ่งแก้ปัญหานี้ได้เมื่อ2คืนที่ผ่านมาครับผมค้นพบอย่างหนึ่งว่า ตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาเวลาผมไปฟังพระสวดหรือพระเทศน์อะไรผมจะง่วงมากนะง่วงจนทนไม่ไหวแล้วผมก็นั่งสับประงกหลับไปนะครับตั้งแต่เมื่อคืนวันก่อนกับเมื่อคืนนี้นะผมก็ตัดสินใจฮะเปิดคลิปนะเปิดคลิปเสียงสวดเสียงธรรมะมีคนมาเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้ฟังเป็นเรื่องธรรมะมีพระสวดให้ฟัง ใช้ได้ครับไม่เกิน10นาทีครับง่วงแล้วก็หลับไป แต่ก็หลับไปสักชั่วโมงหนึ่งก็ตื่นมาใหม่อีกตื่นมาใหม่อีกผมก็ฟังอีกฮะฟังอีกก็หลับไปนะก็หลับหลับตื่นตื่นสัก2ครั้งแล้วก็หลับยาวเลยสักติอ่านว่าแก้ปัญหาได้ในเรื่องของการนอนไม่หลับนะครับจาก ปัญหาของการงด ทีนี้มีความรู้อันหนึ่งน่าสนใจมากผมฟังคลิปจากผู้รู้หลายท่านนะครับเกี่ยวกับ เรื่องของ ธรรมะอะไรต่างๆมีเกร็ดอันหนึ่งที่น่าสนใจอยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับเขาบอกว่าคนเราเนี่ยมีเทวดาคอยดูแลอยู่นะสี่ประเภทสี่กลุ่มนะที่คอยดูแลอยู่ ก็ประกอบด้วยเทวดาดูแลตัวเราเองนะครับ เทวดาที่ดูแลสิ่งของนะครับดูแลต้นไม้ดูแลอะไรก็แล้วแต่นะครับเทวดาที่ ดูแลบ้านเรือน นะครับแต่เป็นอันว่าเทวดารอบๆเราเนี่ยมีอยู่4ประเภทนะครับในคลิปเนี่ยเขาเล่าให้ผมฟังว่าเป็นเขาเรียกว่าเทวดาในชั้นต่ำมีชั้นต่ำกว่าชั้นสูงไม่น่าเชื่อนะ แต่เป็นเทวดาแล้ว ยังมีแบ่งชนชั้นอีกเอาละไม่เอาผมไม่เรียกเทวดาชั้นต่ำอย่างเขาแล้วกันผมก็เรียกว่า เทวดาชั้นสามัญทั่วไปนะครับแล้วก็เทวดาชั้นสูงนะครับมีเรื่องหนึ่งน่าสนใจมากเขาบอกว่าเราจะประสบความสำเร็จได้ดีอันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะผมก็ฟังไว้แล้วก็เอาเก็บเอามาเล่าให้ฟังนะจะประสบความสำเร็จได้ดีก็คือต้องเสริมฤทธิ์นะเสริม เดชให้เทวดาเพราะเทวดาเองเนี่ยเขามาทำบุญด้วยตัวเองไม่ได้ละเขาเป็นกายละเอียดเขาก็สะสมบุญผ่านเราเพราะฉะนั้นการทำดีของเราการทำบุญการสวดภาวนา นะครับแล้วก็อุทิศส่วนกุศลหรือระลึกถึงท่านนะจะทำให้ท่านเนี่ยมีฤทธิ์มีเดชเพิ่มขึ้นก็จะช่วยดูแลเราได้มากยิ่งขึ้นนะครับทีนี้มันมีอยู่อันหนึ่งน่าสนใจมากซึ่งในคลิปนี้เล่าให้ฟังผมก็เก็บเกี่ยวมาเล่าให้ฟังนะครับทั้งเทวดา4ประเภทเนี่ยแม้ทั้งแม่ย่านางเองนะก็จัดเป็นเทวดาเช่นเดียวกันทีนี้เขาบอกว่าการไหว้สิ่งของหรือการไหว้เทวดานะครับก็ เป็นผลไม้เป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาแนะนำให้ ไหว้ในช่วงก่อนเพลเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นไปได้ว่าเทวดาบางองค์นะบางท่านนะท่าน ก็เรียกว่าถือศีลแปดนะท่านถือศีลแปดท่านก็จะไม่กินช่วงบ่ายนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีรถนะหรือเรามี ผีบ้านผีเรือนจริงๆก็ถือเป็นเทวดาเหมือนกันเนี่ยวิธีการไหว้หรือการถวายของนะครับเขาแนะนำว่าต้องปูด้วยผ้าขาวนะถ้าไม่ปูด้วยผ้าขาวเนี่ยก็จะเป็นการที่ท่านก็จะไม่รับของนั้นเพราะว่าถือว่าเป็นการไหว้ผีทั่วๆไปนะครับทีนี้มีอีกเรื่องหนึ่งน่าสนใจนะเรื่องน่าสนใจซึ่งผมก็ไม่รู้มาก่อนเหมือนกันเขาบอกว่าถ้าเราไหว้เทวดาเทวดาที่คุ้มครองเรานะท่านจะรับของ ได้ไม่ได้นะครับก็นอกจากว่าต้องวางบนผ้าขาวแล้วนะครับภาชนะที่ใช้ต้องไม่เคยใช้มาก่อน ต้องไม่เคยใช้มาก่อนเพราะว่าถ้าใช้มาก่อนเนี่ยมันจะมีอาหารที่เราจะติดอยู่ด้วยก็จะไม่รับของที่เราไหว้นั้นเพราะฉะนั้นนะท่านไหว้เทวดาก็ต้องใช้จานใหม่ชามใหม่ เพื่อทำการไหว้หรือนะหรือถ้าไม่สามารถจะหาจานใหม่ชามใหม่ได้ทุกครั้งนะครับเขาก็แนะนำว่าให้ใช้ใบตองรองจาน สำคัญนะเอาใบตองรองจานอ้อถึงเข้าใจว่าทำไมคนโบราณถึงเอาใบตองรองจานเพราะว่า ใบตองเนี่ยมันเปรียบเหมือนภาชนะสมัยก่อนแล้วใบตองเป็นภาชนะที่ใช้เพียงครั้งเดียวนอกจากนี้ที่ในคลิปยังบอกว่าเทวดาเนี่ยมีหลายระดับนะอย่างที่ผมบอกคือเทวดาที่ดูแลรถเรานะแม่ย่านางหรือว่าดูแลบ้านดูแลเราเนี่ยถือเป็นเทวดาชั้นสามัญก็สามารถไหว้ที่โต๊ะธรรมดาได้นะครับแต่ถ้าเป็นเทวดาชั้นสูง เทวดาชั้นสูงเนี่ยจะต้องตั้งที่โต๊ะสูงนะครับท่านจึงจะรับดังนั้นโต๊ะที่สูงนั้นสูงที่ระดับไหนสูงที่ระดับเท่าสายตาพอดีนะเป็นที่มาของศัพท์ในการที่เขาใช้กันมาแต่โบราณที่เขาเรียกว่าศาลเพียงตา นั้นโต๊ะที่จะไหว้เทวดาชั้นสูงได้ต้องสูงระดับสายตาขึ้นเอาละครับวันนี้สัปดาห์ที่1กับน้ำหนักผม 76.8 กิโล นะครับเหลืออีก 11 สัปดาห์นะฮะถ้าประสบความสำเร็จ ผมก็จะมาเจอพวกเราทั้งหมดอีก 11 คลิปนะรวมเป็น 12 คลิปพอดี นะการจะงดเหล้าเข้าพรรษาครั้งนี้จะสำเร็จหรือไม่นะครับก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆด้วยครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ